มิวสิกพระแพงปองแล้วก็พี่อิงอิงนะฮะแต่ว่าตอนนี้นะฮะเขาทั้งหกคน
ต้นด้วยต้น
ตอนนี้เขาทั้งหกคนอยู่ที่ไหนไม่รู้นะฮะแต่ผมได้ยินเสียงแว่วๆนะฮะเพราะว่ามีต้อนด้วยนะฮะอีกหนึ่งคนนะครับเออ เฮ้ย
เฮ้ยมันมีเสียงมาได้ยังไงอะพี่ในเมื่อแบบเนี่ยเราก็นั่งกันอยู่สองคนเนี่ย
หรือว่าต้อนตายแล้วนะฮะ
เฮ้ย
นี่เป็นผีต้อนนะส่งส่งเสียงมาเฮ้ยแล้วแล้วแล้วไงแล้วเขาไม่มานั่งคุยกับเราเหรอ
หรือจะให้เราจัดกันสองคนแทนเทปนี้
เราจะ
คุณแขกรับเชิญอยู่ไหมคะเนี่ยมีไหมคะ
เออผมว่าตอนนี้ขอเชิญเขาสถิตที่นี่เลยดีกว่านะฮะจุดธูปสามดอกนะครับเชิญทั้งหกท่านเข้ามาเลยดีกว่านะฮะอ้าวเชิญครับ โอ้โห นี่มันเป็นนักร้องหรือมันเป็นนักนักอะไรสักอย่าง
มวยปั้ม มาเป็นนางแบบ
ชอบชอบคนนี้นะครับ
เขาเขาเสียว
ครับเดินเข่าเสื่อมมาเลยนะฮะเอออ่ะ นะครับ โพสโอ้โพสท่าด้วยนะครับ
โอ้ และ
อ่าโทษโทษนะครับโทษนะครับมามาแล้วก็ก็สวัสดีนะครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านนะครับครับ
โทษโทษนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะค่ะ
ครับถ้าจะมาถ้าจะมาแล้วหล่อกันขนาดนี้ก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรายการ
สัมภาษณ์กันเองไหม
เข้ามานั่งก่อนเข้ามานั่งก่อน
มานั่งเลยกันค่ะมานั่งค่ะมานั่งค่ะ
เอาเอามานั่งนั่งนั่งจากที่นั่งยังไงยังไงดี
เชิญค่ะเชิญค่ะ
พิธีกรตกลงจะนั่งกลางหรือจะนั่งริมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมนั่งริมเดี๋ยวผมนั่งริมอ่าอ่า
นั่งริมดีกว่าค่ะ
แค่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 
ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราขออนุญาตขอตัวไปจัดที่นั่งให้กับทั้งหกคนก่อนนะฮะท่านท่านสถิตมาแล้วตรงนี้นะครับเดี๋ยวน่าจะได้พูดคุยกันในรายละเอียดกับ
ค่ะ
OzoningFresh ช่วงหน้าครับ
กลับเข้ามาสู่ OzoningFresh ช่วงที่สองนะคะกับทั้งหกคน เอ เอฟ ซี นะคะโอ้โห
ครับแล้วตอนนี้นะฮะนั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถูก
นะครับเราโอ้โหกว่าจะจัดสรรที่กันได้
ตอนแรกมินคิดว่าต้องมานั่งพื้นตรงนี้แล้วนะคะ
อุ้ย
แต่ว่าแบบจัดสรรกันจนนั่งพอ
รายการเราลงทุนเรื่องของเก้าอี้เนี่ยเป็นอย่างดีเลยแล้วก็สถานที่เนี่ยโอ้โห
มาก
มิวสิกจะหาวมิวสิกจะหาว
วันนี้ อย่าไปอย่าไปเฉลยเพื่อนสิเออ
อะไรเนี่ย
เขาแพงเขาแพงจะเล่นอะไรครับ
เขาอุตส่าห์ผ่านผ่าน
ไม่เล่นแล้วครับ
เปล่าไม่ได้แล้วค่ะอ๋อ
เฮ้ยโหนายจะจะเล่นมุกอะไรกันอย่างนี้มันไม่ได้
อันนี้จะมานั่งคุยกันเฉยๆใช่ไหม
ตอนนี้เดี๋ยววันตอนวันนี้คือเราสัมภาษณ์หกคนไปแล้ว
ค่ะ
อันนี้คือหกคน
หลังละ
ตอนหลัง
ตอนหลัง
นะครับเป็นเป็นช่วงช่วงหลังนะครับ
เราแบ่งเป็นตอน
ใช่แล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเราจะสัมภาษณ์แบบทีละคนเลย
ค่ะ
เอาแบบเจาะไปทีละคนทีละคนเลยดีกว่า
เจาะลึกเลยนะว่ามา
อ่า
เริ่มจากใครฮะ
คนแรกคนแรก
ทำไม เอาใครใครใครก่อนใครก่อน
ขอดิฉันเล่นก่อนนะถ้าจากคนแรกเนี่ยให้ผู้อาวุโสก่อนดีไหม
ครับอ่า
แพง อะไรอะร้อนตัวไปอีกอะต้นโลก
พระแพง เรียกว่าชี้โบยโบยไปทางอื่น
โบยโบย
นะครับ
คุณครูอิงอิงเนี่ยแหละค่ะคุณครูอิงอิงเนี่ยแหละค่ะ
นี่ ครูอิงอ่ะ
ครูอิงอะ
เออ ขอบคุณที่ให้เกียรติค่ะขอบคุณจริงๆ
เขาเป็นคุณครูคุณครูนะ
อืม
ยังไงคะพี่อิงเป็นครูสอนอะไรคะพี่โยคะ
โยคะแอโรบิก
ตายช่างกล้า
อยู่ตามเอ้ ย
อยู่ตามหน้า
นะฮะ
ตายละน่าสน
ศูนย์การค้า ที่เปิด
ทุกเย็น
สรุปว่าสาระไม่มีนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นพี่ใหญ่สุดแต่ว่าสาระไม่ได้มีนะฮะ
เอ้ย ไม่มีคือดิฉันอยากถามไปคืออยากจะให้พูดอะไรที่แบบเออเป็นคุณครูดูดีพี่สอนอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ตอบเป็นไทยกงไทยเก๊กอะไรไปอีก
เออ ใช่
เป็นอาจารย์ที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหิดลเหมือนเดิมแหละค่ะ
ครับ คือคือเหมือนเดิมนี่คือแปลว่าสักพักแล้วหรือว่าอะไรยังไง
สักพักแล้วก็ นานแล้วค่ะ เป็นมานานแล้วตั้งแต่ ก่อนเป็น เอ เอฟ อ่ะ
โอ้มันต่อเนื่องมาเรื่อยๆอย่างนี้เลยเหรอ
แปลว่าใกล้เกษียณแล้วนี่ครับ
ค่ะ
ครับ ครับใครก็ได้เอา music music ไปเก็บนะครับตอนนี้รู้สึกว่า
ไหวไหมหรือยังไง
เมื่อกี้ก็จะหาวทีนึงละ
โอเคโอเคโอเคต่อต่อ
ความอิงก็สอนเอกร้องเพลงตอนแรกๆก็ไปเรียนโทที่นั่นแล้วก็เป็น ที เอ อ่ะ Teacher Assistant
ที เอ ที เอ
เออ
Telecom Asia
อ่าใช่จ้ะเออ
No Teacher Assistant
ทีเอ Academy Academy Today
เย่
เออ
แปลว่าอะไรอ่ะแปลเป็นไทยให้หน่อยดิแปลว่าผู้ช่วยอาจารย์
ผู้ช่วยอาจารย์ค่ะ
โอเค
ช่วยอาจารย์
เออ
ทีเอ แปลว่า Academy Today ด้วยชอบตรงนี้แหละคุณครูเลย
อ่าอะไรอย่างนั้นแล้วก็ ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มมาก็ทำมาเรื่อยเลยจนจบแล้วเขาก็ยังให้เป็นอาจารย์พิเศษอะไรไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมก็เลยสอนแต่ว่าจริงๆเราก็สอนเน้นคลาสสิก พอได้มาเป็น เอ เอฟ ก็เลยได้ดูแผนกพวกร้องป๊อปร้อง entertain บวกเข้าไปด้วยนี้ก็ยังทำอยู่ปัจจุบันนี้ถ้าเกิดอยากเห็นร้องคลาสส่งคลาสสิกอะไรนะคะตอนนี้วิทยาลัยดุริยางคศิลป์เรากำลังตั้ง
ก็มี
opera company เป็นเหมือนค่ายค่ายเพลงอะแต่เนี้ยเป็นค่ายเพลงสำหรับนักร้องโอเปร่าแล้วก็เราจะจัดจัด โอเปร่ากัน
อ่า
ทุกปีหลายๆหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีนักร้องในสังกัดอะไรเงี้ยเราก็เป็นพวกบุกเบิกรุ่นแรกๆไงเดี๋ยวจะมีผลงานมีโอเปร่าอะไรให้เล่น
ใช่คนละคู่
อ้าวคนต่อไปก็คือพูดถึงเขาเนี่ยแหละคอนเสิร์ตเดี่ยวเขาเพิ่งจบไป
ยังไงคะ ใช่
เป็นยังไงบ้างคือเรายังไม่ได้สัมภาษณ์เขาเลยคอนเสิร์ตเดี่ยวจบไปแล้วแบบ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับทำไมทำไมไม่
ความรู้สึก
อ่ารู้สึกค้างด้วยวะ
ก็รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกมีพลังแล้วมีใจ
อ่า
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ผิด
อ๋อ
ก็
คน
อยากพูดอยากพูด
สมัครได้ว่ะบางเพลง
โล่งอ่ะคือโล่งอ่ะเพราะว่าแบบก่อนหน้านี้คือมันมันเตรียมงานกันมาหลายเดือนมาก
อืม
กับพี่ๆทีมงานคือเราก็มีการเข้าไปประชุมกันหมดอะไรเงี้ยครับก็คือเหมือนขั้นตอนทุกขั้นตอนเรื่องของเพลงเรื่องของสคริปต์เรื่องของอะไรคือ มันมันอยู่ที่เราต้องเป็นคนที่แบบควบคุมมันแล้วก็แบบมันเครียดมาก
คือใช่ผมผมเห็นเห็นขั้นตอนการทำงานเห็นเรื่องของแบบเอ้ย มันเครียดไปถึงขนาดโปสเตอร์เลยอะที่แบบ
ใช่
อันนั้นอันนั้นจริงไม่เกี่ยวอันนั้นจริงมัน
ปวดไมเกรนไง
เออทำทำไงดีวะโอ้ยโอ้ยคอนเสิร์ตเดียววะทำไงดีวะ
อันนั้นจริง อันนั้นจริงมันเป็นรูปที่แบบถ่ายไว้ตอน screen test แล้วคือเหมือนแบบพี่เขาเห็นว่าเฮ้ยมันน่าจะมันน่าจะได้แหละเป็นเป็นขาวแอนขาวกับดำอะไรเงี้ยคือเหมือนมันเราก็มีความอ่าขัดแย้งกันในตัวค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว
เอาเหรอ อืมเป็นแต่ละ part อะไรอย่างนี้แต่เมื่อกี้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 พระแพงเล่นมุกใช่ไหมเออแต่ตกไปแล้วกันตกไปแล้วกันตก
เออก็เลยเอาเป็น เล่น เอาเหรอ
ตกไปแล้วกันพี่
ไปเออ
เอา
เราพยายามเฉย
เล่นมุกเหรอเนี่ยเล่นมุกเหรอเนี่ย
ใช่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 เออเออ
ไม่ประสบความสำเร็จ
เล่นว่าอะไรนะเล่นว่าอะไรนะ
อะไรไม่รู้จำไม่ได้มันเหมือน
เอาเหรอ
ไม่มีอะไรมันลอยอ่ะมันลอย
งั้นงั้นผ่านไปกันนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้
เออช่างไม่เถอะ
เมื่อกี้ตอน
ปล่อยผ่านไปอย่าไปขยี้
เมื่อกี้ตอนคุยกันอะคุยคุยกันอะมันแบบเหมือนเหมือนกับแบบไม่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 
โอ้เหมือนแมงหวี่แมงวันแมงหวี่แมงวัน
เออเออแล้วอะไรก็ไม่รู้
แต่แล้วก็ได้ยินเสียงสะบัดกับตัวเองแบบไม่อะไรวะ
แล้ว
มันเหมือนเสียงลมผ่านเข้ามาในหู
เออเอองึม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 นะฮะ
อ่ะต่อต่อต่อกันดีกว่า
อ่ะก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็
ก็ผ่านไปแล้วคือโล่งโล่งโล่ง
พูดถึงนี่เขามีซิงเกิลใหม่ตอนนี้
ตอนนี้มีซิงเกิลใหม่ด้วย
อืม
รสชาติความรักใช่ไหมคะ
รสชาติความรักครับ
เป็นยังไง เอ็ม วี on air เมื่อไหร่ยังไงคะ
เอ็ม วี กำลังกำลังจะถ่ายครับ
กำลังจะถ่ายยังไม่ถ่าย
ครับผมวันที่แปดเนี่ยครับเริ่มถ่าย
แล้วเป็นแนวเพลงไหนคะ
แนวเพลงก็เป็นอ่าแนวพ็อปสบายๆอะคูสติกร็อกอะไรเงี้ยครับ
ให้เอาลองเอาไงวะ
นี่นี่
ป๊อปป๊อปสบายสบายอะคูสติก
มัน
สามอย่างแล้วนะ
มันมีเขาถึงบอกว่ามันมีความขัดแย้งในตัวเองค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
ในเพลงเราก็เลยใส่ทุกอย่างที่เราอยากจะนำเสนอไปตอนแรกเปิดมาด้วยคูสติกกีตาร์เบาๆหลังๆก็จะเริ่มแบบอ่ะมามั่วดิ้งกันละเริ่มมีกลองมีอะไร
อืม
หลังๆตีระนาด
เข้ามา
อืมไม่มันไม่ได้มั่วขนาดนั้นถ้าเกิดตีระนาดก็
เขาเรียกว่าเป็นการผสมผสาน
อ่
ก็จะเป็น
ระหว่างดน
า
ก็จะเป็น
ตรี
ตอนง่ายๆคือป๊อปร็อกแหละง่ายๆแต่ว่าไม่ได้หนักมากไม่ได้หนักมาก
นี่ อืมอืม
ป๊อป
เหมือนแบบ
ดนดนตรีร็อก
ร็อกอ่ะ
ไม่ได้
ทำนองป๊อปร้องเป็น อาร์ แอนด์ บี
เออ
นี่ผมเข้าใจ
แล้วก็ขึ้นใช้ใช้เครื่อง
แล้วก็ผสมแหล่เข้าไป
เยอะไป
ดนตรีแบบอะคูสติก
อ่า
มันก็จะเป็นสี่อย่างรวมกัน
นี่คุณครูเขาช่วยนะเนี่ย
เออ
นี่เยอะแล้วนะตอนแรกมีระนงระนาด
อ่า
ไม่ได้ล็อกเดี๋ยวล็อกนี่เก็บไว้ให้อ่าล็อกอาร์มี่เขา
นี่มาเลย
อ่าโหอย่าไปพูดถึงเลย
อ่า อ่า
นี่เนี่ยทักทักเดี๋ยวเดี๋ยวของก็เข้าตัวหรอก ผมว่าผมอยากเออจริงๆเป็นเป็นสิ่งที่ผมอยากเห็นมากในคอนเสิร์ต Restage นี้นะมั้ย
ได้ดูไหมครับได้ดูได้ดูไหมครับได้ดูไหมครับเคยดูไหมครับ
อะไรครับ โอ้ยผมโหแฟนคลับเลย ผมจะบอกให้นะตั้งแต่คุณออกอัลบั้มชุดนั้นมาเนี่ย
ครับผม
artwork ที่ผมดูในคอมพิวเตอร์เนี่ยมาเร็วๆเลยผมดูแบบโอ้ย ทำอะไรกันนี่
ทำไปได้ยังไงอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วสัก สักพักพี่บอยพิษณุเดินมาบอกเฮ้ยเท่อะ ผมแบบอุ้ยอุ้ยพี่บอย
พี่เขา
บอกชอบชอบชอบแนวนี้
พี่เขารุ่นทันรุ่นพวกแบบว่าอวกาศอวกาศหน่อย
เออใส่ใส่เกราะนะโหสุดยอดเลยอ่ะแบบ
เออ อ่าต่อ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 กลับมาในเข้าเรื่องของเรา
เอากลับมามาตรงนี้ก่อนนะฮะ อ่ะก็เดี๋ยวเราติดตาม เอ็มวี
มีซิงเกิลใหม่
จะจะจะเมื่อไหร่อะไรยังไงก็กำลังจะถ่ายทำ
เดี๋ยวเร็วๆนี้ได้ดูกันครับผม
นะครับกับรสชาติ
ความรัก
ความรักครับว่าแล้วแต่คนนะบางคนเนี่ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยมัน
เค็มๆขมๆ
เออมันเหมือนแบบว่าเป็นเป็นเพลงรักทั่วไปแหละคือมันทั่วไปมันก็มีอ่ะทะเลาะกันบ้างวันนี้ดีกันพรุ่งนี้ทะเลาะกันเป็นเรื่องธรรมดาเราก็เลยแบบหยิบยกปัญหาทั้งหมดมาครับ
อืม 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 แล้วก็มาที่คนต่อไปดีกว่าคราวนี้ ในสคริปต์เขาให้เขียนมา ให้อ่านว่าสาวกุลสตรีไทย
อ่ะครับ
ใช่ใช่บอก
เชิญมิวสิกครับผม
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ฮะ
อ๋อคือว่า
เล่นด้วยใครเนี่ยกุลสตรีไทยใคร
เล่นด้วย เขาบอกว่าเป็นแบบ สาวเรียบร้อยอีกหนึ่งคนนะฮะน้องปอง
เอาเป็นว่าผลงานตองตอนนี้ก็มีพิธีกรอยู่สองรายการค่ะมี Buddy วี เจ วันอังคารช่วงของ Girls Chat
อืม
กับ True ปลุกปัญญา .com ทางช่อง
อืม
True Explore หนึ่งช่อง True Vision ช่อง สิบห้า
ปลูกยังไงครับปลูกปัญญานี่คือเขาทำไมเขาถึงเอาปองไปปลูกปัญญาครับ
ปลูกปัญญา เพราะว่าเป็นคนมีปัญญา
ผมนึกว่าต้องปลูกเพิ่ม ไปชงให้เขาอย่างนี้ได้ยังไง
เนี่ย เฮ้ยเอาเด็กที่ไม่เกี่ยวเลย
ชอบ เมื่อกี้
เปล่าครับพี่
เฮ้ย มิวสิก
ใช่ครับ
แรงอ่ะผมก็แซวให้เป็น
สุดยอดอ่ะ
คือจะบอกว่ารุ่นเนี้ยเขารักกันนะครับ
มุก แรง
คือคือคือมันเป็นรายการเกี่ยวกับอะไรยังไง
คือ True เนี่ยเขามีโครงการชื่อว่า True ปลุกปัญญา ก็เหมือนกับว่าคล้ายๆกับ
ว้าว
YouTube อะค่ะ แบบใครมีคลิปวิดีโอดีๆ ก็เอามาแบ่งปันกัน ทีเนี้ยก็จะเป็นเกี่ยวกับความรู้ที่น้องๆ
ว้าว
เอามาแบ่งปันเราก็จะไป
ใน YouTube นี่ใน YouTube คลิปไม่ดีก็มีนะครับ
ใช่ใช่แต่ที่เนี้ยเราจะมีเฉพาะคลิปที่สร้างสรรค์ไงคะ
คลิปดีๆ
อ๋อสร้างสรรค์ดีๆ
อ่า
เขา
นี่
แล้วเราก็จะไป
เลยปลูกปัญญา
สัมภาษณ์น้องๆ หรือว่าคนที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำเรื่องดีๆมีสาระไหมคะ
อืม
มีสาระค่ะ
อ่า
แล้วปองก็เป็นคนนำตัวอย่างอะไรอย่างนี้ต่างๆมานำเสนอมาให้คนได้ดูว่าแบบอ๋อมีอะไรน่าสนใจบ้าง
ใช่ ใช่ค่ะ
ล่าสุดเอาของพี่โจไปดูไปลงกันด้วยก็ได้นะ
เขาลบอย่างอย่างเร็วเลยนะ
นะฮะ
ปลูกปัญญาอะไรบ้าอะไรอย่างนี้
ดิสไลค์
อะไรแบบนี้ค่ะ
เอามาคนต่อไปครับน้องมินครับ
คนต่อไป ข้างๆดิฉันเลยค่ะหนุ่มขาวใหญ่
ขาวใหญ่ครับ
อะไรครับ
อะไรครับ
ต้องชัด
คะ ก็แบบตัวใหญ่ ตัวใหญ่ขาวงี้ เอ
ขาวมากขาวมากเขาขาวมาจากไหน
อ
ขาวล่ำ
เออขาวล่ำอ่ะ
ขาวล่ำทำอะไรอยู่บ้างคะตอนนี้
ตอนนี้มีละครอยู่สองเรื่องครับ มีเรื่องเกมร้ายเกมรักครับทางช่องสามครับกำลังถ่ายทำอยู่นะครับ ก็เล่นคู่กับพี่โบ เอ เอฟ นี่แหละครับ
อืม
พระเอกนางเอกก็เป็นณเดชน์กับยาย่าครับคู่ฮอตคู่ฮอต อีกเรื่องหนึ่งครับชื่อเรื่องว่าบันทึกรักซูเปอร์สตาร์นะครับ
เรื่องอะไรครับ
เนื้อเรื่องก็คือเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับพี่ฟิล์มรัฐภูมินั่นเองนะครับ
คือ
เนื้อเรื่องเกี่ยวกับฟิล์มรัฐภูมิ
แล้วแจ็คเล่นเป็นอะไรครับ
ผมเป็น
ไม่ได้เล่นเป็นฟิล์มใช่ไหม
ไม่ใช่ คือพี่เล่นกับพี่ฟิล์มรัฐภูมิเหรอครับพี่ฟิล์มก็เป็นซูเปอร์สตาร์ไปผมเป็นผู้จัดการดาราครับคือเราก็มีหน้าที่ฝ่ายพัฒนาศิลปินไปอะไรเงี้ยคอยแก้ข่าวพี่ฟิล์มไปก็ออกทางช่องแปดนะครับของ เคเบิลของ อาร์ เอส ครับช่องแปด Infinity
อ๋อช่อง Infinity นะครับอ๋อก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันดูนะครับตอนนี้มีสองเรื่องละคร
สองเรื่อง
นะฮะอ้าวต่อไปดีกว่าไหมฮะต่อไปเลยไหม
พระแพงค่ะแต่เดี๋ยวก่อนถึงพระแพงแป๊บนึงขอยืมขอยืมท่าต้น หลังจากฟังเสร็จ ต้องทำท่า
ไมเกรน
ไมเกรนขึ้น
เกลียดเกลียด
คือเอาใจลุ้นตลอดอะช่วยตลอด
กินยากล่อมประสาทก่อน
ใช่ค่ะโอเคหลังจากที่ทำท่าต้นแล้วมาคุยกับพระแพงดีกว่า
ครับ
พระแพงคงอยากจะพูดแล้ว
ถึงเวลาของ
เดี๋ยวคุยกับพระแพงเสร็จก็ต้องทำอีกครับผม
จริง
คือทำหนักๆเลยครับ
พระแพงคะ
ครับ
สำหรับซิงเกิลล่าสุดค่ะค่ะนิสัยไม่ดี
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
เฮ้ยผมได้ดู เอ็ม วี นี่เอา
ดู เอ็ม วี
เออ
เป็นไงครับ
เป็นยังไงคะ
อ่าเพื่อนสักสัก
เพื่อนเพื่อนจากชื่อบุ๋ม สักทั้งตัวเป็นอีกคนนึงจะเป็น feel ประมาณ rockabilly ค่ะ
แล้วถามว่าตอนนี้มิวสิกรอไหมรอ
รอรอเหลือมิวสิกเหลือมิวสิก
ผมว่าพักเบรกไปเลยดีกว่า
คนสุดท้ายคนสุดท้ายคนสุดท้าย
อ่ะเฮ้ยดูต้นรีบกัน
ครับผม
อ้าวคุณกำลังจะเรียนจบแล้วได้ข่าวมาเป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงครับ
เราจะจบแล้วเหรอ
จะจบแล้วจะจบแล้ว
ครับ
เรียนที่ไหนครับเรียนที่ไหนครับ
เรียนที่มหาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
คณะอะไรครับ
แล้วต้องอ่ะ
คณะวิศวะคอมครับ
นี่คุณว่าพิธีกรแทน
ชอบตรงนี้
เขาบอกว่าพิธีกรไม่ถามสักที
ถามเองเลย
แล้วทำแบบ thesis จบอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ต้องทำครับต้องทำ
ทำอะไรคะทำต้องมีโปรเจกต์อะไรทำ
ก็แล้วแต่ครับ ก็เราจะทำอะไรก็ได้อย่างบางคนเขาก็เขียนเว็บไซต์อะไรเงี้ยบางคนก็เขียนเกมทำเกมขึ้นอะไรเงี้ยแล้วแต่
เพื่อนผมทำ thesis จบ format เครื่อง
มันไม่ต้องเรียนวิศวะ
ของผมนี่ครับพี่โตของผมลง Windows
ลง Windows เลยโอ้โหโอ้ยขนลุกเลยขนลุกเลยอ่ะเออ
ถ้าตอนนี้มีประโยชน์นะ
เครียดตลอดแล้วสรุปว่าใกล้แล้ว
ใกล้แล้วครับใกล้ครับก็เหลืออีกหนึ่งเทอมก็จบแล้วครับ
เทอมสุดท้ายนั้นก็ตัวสุดท้ายตรงนี้นะฮะ
ใช่ครับผมเตรียมตัวไปงานรับปริญญาผมได้เลยครับ
นี่โอเคละงั้นเดี๋ยวตอนนี้พักกันก่อนอีกแป๊บนึงดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ไม่ได้ถามเรื่องคอนเสิร์ตเลยไงเดี๋ยวช่วงหน้า
ยังไม่ได้ถามอีกเหรอเนี่ย
เออนี่เรายังไม่ได้ถามอยู่เพราะเราตอบเป็นคนๆไปไง
มีต้นมีพระแพงมีแจ็คสามคนจบเลยแล้ว
เออเอออย่างนี้มันต้องต้องค่อยๆแล้วอีกนิดนึงนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับเขาทั้งหกคนกันต่อกับ OzoningFresh ครับ
แจ็คเล่าเรื่องละครต่อแล้วเจ๊
ตอนจบอีกเรื่องนึงเป็นไงนะ
กลับมาอยู่กับพวกเขาทั้ง หก คนนะครับ AF สี่ กันต่อที่ OzoningFresh ที่นี่นะครับ แล้วก็ในช่วงนี้เนี่ย ก่อนที่จะไปพูดถึงคอนเสิร์ต Krungsri AF สี่ Restage นะครับ คอนเสิร์ตครั้งที่แล้วของต้อนคอนเสิร์ตเดียวเนี่ย มีเพื่อนๆไปแจมด้วย ถามกันนิดนึงดีกว่าเป็นยังไงบ้างมีใครได้ไปแจมอะไรยังไงกันบ้าง
เอฟ สี่ เกือบหมดเลยยกเว้นมิวคนเดียววันนั้นติดติดเรียน
อืมก็ต้องรีบรีบจบ
เพราะไปลง Windows อยู่
เออเออลง Windows
ลง Windows อยู่
ตอนนั้น น้ำตาจะไหลเลย
คอนต้อนคนเดียวเดือดร้อนกันไปทั่วเลย
เอาเฮ้ยทำไมเป็นเดือดร้อนเราทุกคนไปร่วมกันร้องเพลงไปอะไรอย่างนี้ขึ้น
คือรักและคิดถึงกัน
ก็คือก็คือจริงๆแล้วถ้าถ้าถามผมในความรู้สึกมันก็อาจจะเป็นอารมณ์หนึ่งเป็นน้ำจิ้มก่อนที่จะมีการ restage ครั้งนี้ไง
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะไปรวมกันตอนนั้นขาดมีคนเดียวคราวนี้มิวกลับมาแล้วปุ๊บเต็มแล้วเต็มทีมแล้ว
เต็มแล้วครับ
มีใครได้ไปทำอะไรยังไงบ้างในในคอนเสิร์ตต้น
ไปร้องเพลงครับ
ใช่จริงด้วย
นี่ไม่ได้ไป
ไปร้องเพลงไม่มีพรุ่งนี้ครับรวมกัน
ใช่ก็สิบสองคนไปร้องเพลงไม่มีพรุ่งนี้ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็จะไปไป part เต้น
ต่อต่อเลยต่อเลย
คือทั้งหมดก็จะมีรวมเป็นร้องเพลงไม่มีพรุ่งนี้ส่วนผู้หญิงก็จะเป็นไม่ก็จะเป็นเต้นกัน
เพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไรจำได้ปะ
พระแพงก็จะได้เป็นเต้นเพลงโอละหนออะไรเงี้ยครับ
ก็ก็คราวนี้กลับมาที่ในส่วนของคอนเสิร์ต
ครับ
Krungsri AF สี่ Restage ตรงนี้บ้าง
ใช่แต่ละคนมีส่วนร่วมอะไรในคอนเสิร์ตครั้งนี้บ้างคะ
ครับต้องร้องเพลงครับเดี๋ยวมิวสิกตอบว่าทุกคนต้องร้องเพลง
เออ
รีบเลยนะรีบ
เอานอกจากร้องเพลงครับ
นอกจากร้องเพลงค่ะเออ
อ้าว
เอาป้าของป้าอ่ะก็คือว่า AF สี่ เนี่ยคอนเสิร์ตนี้เนี่ยจริงๆน่าดูมากไม่ได้อยากจะโปรโมทแต่คือจะบอกว่าพวกเราอ่ะมีส่วนร่วมในทุกกระบวนการตั้งแต่การตั้งชื่อ
ครับ
แล้วก็เลือกเพลงคอนเซ็ปต์ช่วงอะไรต่างๆการโชว์ใครคู่ใครเพลงอะไรยังไงเราทำเองทุกอย่างทีมงานไม่ทำอะไรเลย
อ๋อนี่คือกำลังจะบอกว่าทางบริษัททรู Fantasia เนี่ยหลับกันหมดทุกคนเลยนอนกันหมดแล้วเราทำกันเองหมดเลย
ถูกต้องครับคือเราก็มีประชุมกันหมดแล้วพี่ๆเขามาช่วยเรา
นี่แก้แก้
ส่วนใหญ่ช่วยกันเป็นหลัก
เขาให้สิทธิ์ในการที่จะช่วยออกไอเดียค่ะตั้งแต่ขั้นแรกเลยไม่ว่าจะเป็นถ่ายโปสเตอร์อยากถ่ายแบบไหนหรือว่าเพลงไปคิดกันมาว่าแบบใครอยากร้องอะไรทำคอนเซ็ปต์ธีมไหนคือมีการประชุม
แล้วผมชอบชอบตรงที่เมื่อกี้พี่อิงบอกว่ามีคิดชื่อด้วยเหรอคิดชื่ออะไรไงแล้ว
ตอนแรก
restage นี่เหรอ
ตอนแรกเขาบอกว่าเหมือนเขาขึ้นมาเฉยว่าเออน้อง AF สี่ จะมีคอนเสิร์ต restage กันนะอะไรเงี้ยแล้วเสร็จแล้วก็พี่ก็บอกว่าจะตั้งชื่อเป็น Best Memory หรืออะไรสักอย่างเราก็เลยเราก็เลยบอกว่าเอออะไรมันเยอะแยะมากมายแล้วเราก็
Best Memory
restage
เราชอบ restage ตั้งแต่แรก
ทุกคนก็ชอบ
อ่านอกจากคิดของเราเรายังคิดถึงแฟนๆคนดูด้วยคือเหมือนแบบว่าปกติเราจะมีเป็นสีสีนะแบ่งเป็นกลุ่มๆเป็นก๊กเป็นเหล่าครั้งนี้คือเราเป็นรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวคือเราก็จะมีเสื้อเป็น AF สี่ นี่ให้มาใส่ในงานคอนเสิร์ต
ให้มาใส่ด้วยกันทุกคอนเสิร์ตนี้นี่เขารวมเป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆ
ถูกต้องคำว่า AF สี่ อยากให้คนที่ดูกันเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มก้อนของพวกเรา AF สี่ ไม่ใช่ว่าต้องแยกอย่างนี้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 
ถูกต้องเราไม่เราไม่ใช่งานกีฬาสีนะครับผมเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีอะไรแบบ
เสื้อสีดำของทุกคนตอนนี้ทุกคนรวมตัวกันเป็น Rock Army
เดี๋ยว ไอ้นั่นเขามีต่างหากอยู่แล้ว
เอาเหรออ๋อ ผมว่าผมก็นึกผมก็จำจำภาพเดิมๆเลยอย่างนี้
เดี๋ยวคอยดูมันมีชุดชุดใหม่แล้ว อัปเกรดแล้ว
จริง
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 อัพจากชุดนั้นอีกเหรอ
อัพจาก skill แล้ว
ป้าสีทองอย่างนี้ต้องไปดูนะคะ
โอ้ย
ได้นะ
มิวสิกแบบติดปีกโหนสลิงขึ้นมาเลย
ไม่อยากจะไม่อยากจะเล่าให้ฟังว่าอย่างที่บอกอะว่าแบบทุกคนตอนที่ เอ เอฟ สี่ อัลบั้มชุดนั้นออกมาเล่าให้น้องมีนฟังด้วย
อย่าไปเล่าเลย
ทุกๆคนตื่นเต้นหมดในบริษัทว่าแบบโอ้ย บริษัทเรามีซุปเปอร์ฮีโร่ไว้ปกป้องบริษัทเราแล้ว คอนเสิร์ตนี่มีจอมมารจำได้คอนเสิร์ตเขานี้จะมีจอมมารหรือเปล่าครับ
ไม่มี
โจจะไปเล่นไหมล่ะ
โอ้ยผมผมผมให้ให้ผมเลวร้ายในชีวิตประจำวันก็พอแล้วนะอย่าให้ไปเลวร้ายบนเวทีเลยแล้วแล้วคิดโชว์คิดเองอะไรเราต้องปรึกษาอะไรกันเยอะแยะไหม
ก็ปรึกษากันนะส่วนใหญ่เราก็คิดว่าถ้าคนที่รักและคิดถึง เอ เอฟ ซี เนี่ยจะคิดถึงอะไรบ้างเออเราก็จะสนอง need ไปในนั้นว่าเเราคิดถึงภาพเดิมๆหรือว่าเราคิดถึงอนาคต เด็กเหล่านี้ว่าจะเป็นยังไงแล้วก็จัดไปในช่องทางต่างๆ
ก็มีหลายหมวดหมู่ให้แบบดูตลอดทั้งคอนเสิร์ตค่ะ
อย่างบาง part ก็จะเป็นซีนที่เป็นความทรงจำในบ้านที่มันมันมันน่าจดจำมากเลยกลับมา
ใช่
เดี๋ยวนี้ถามทีละคนเรื่องของการเตรียมพร้อมบ้างดีกว่าอืม
เตรียมไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้ได้ซ้อมได้อะไรยังคะ
เข้าฟิตเนสทุกวันครับ
ดูนี่ดูนี่
ไม่ครับก็คือจริงๆเนี่ยเราก็เลือกเพลงกันไปแล้วแหละครับแต่ว่าตอนนี้เหมือนจริงๆเพลงอ่ะมันจะเป็นเมดเล่ซะส่วนมากนะครับก็รอให้เขาตัดมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาฝึกกันอีกทีครับ
แต่ตอนนี้คือก็คือรู้แล้วว่ามีเพลงประมาณไหนอะไรยังไงแล้วเราก็ไปทำความเข้าใจว่าว่าอยากจะร้องประมาณไหน
fix ไปหมดแล้วว่าเพลงมันเป็นอะไรบ้างเนี่ยครับ
มิวสิกครับเตรียมเตรียมพร้อมอะไรยังไงเป็นพิเศษหรือเปล่า
ก็เตรียมพร้อมก็คือพวกเราก็เลือกเพลงแหละอย่างที่บอกแล้วก็ดูว่าพวกเราตัวตนจริงแล้วเป็นยังไงต่างจากตอนแรกที่ออกมายังไงเงี้ยที่เป็นจูเลนเจอร์อยู่ตอนนั้นก็คือว่าพวกเราก็ต้องเออทำฟอร์มทีมขึ้นมาอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็คือแต่ละคนก็จะมีรูปแบบของตัวเองแล้วว่าเฮ้ยเราไปค้นหาตัวเองเจอว่าชอบอะไรทำยังไงเงี้ยทุกคนก็เอามา present กันว่าเฮ้ยชอบอย่างนี้ชอบอย่างนี้อย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบทำคอนเสิร์ตออกมาให้ดูว่าเฮ้ยเนี่ยเนี่ยคือฉันจริงๆฉันจริงๆเป็นอย่างนี้นะ
มิวสิกเนี่ยชอบมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวมีมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปบนเวที น้องปองครับ
มอเตอร์ไซค์อะไรเสียงกัน
ไม่รู้เหมือนกันไม่เข้าใจเหมือนกันทำเสียงไม่ได้
ต่อต่อต่อ
ปอง
ก็อย่าง part ของมิวบอกว่าแต่ละคนจะมีเตรียมเรื่องร้องใช่ป่ะคะแต่ว่า เรามีการแบบจับคู่แต่เราไม่บอกว่าใครคู่ใครอะไรเงี้ยแล้วแต่ละคู่เนี่ยไปเตรียมกันเอาเองว่าจะทำอะไรโดยที่แบบเราก็จะไม่รู้เพื่อนว่าเอ้ยเพื่อนทำอะไรเราอะไรเงี้ยค่ะ
นึกว่าปอง
เพื่อนทำอะไรเรา
เท้า
พี่โจแล้วจับแบบว่าจับแบบจับฉลากกันด้วยนะคือไม่ได้แบบตกลงกันจริงๆคือแบบเอาฉลากมา จับกันเลยว่าแบบใครคู่ใคร
มาที่มาที่พี่อิง
คือการเตรียมตัวส่วนตัวก็ ก็ ก็ทำการบ้านเพลงเราแหละจบ
โอเค
คือพี่อิงเขาเขาเก่งอยู่แล้วไงเขาก็ไม่ต้องทำอะไรมาก
ไม่ใช่
แต่สำหรับระดับอย่างปองเนี่ย
เฮ้ยอะไรเราปองก็แต่เตรียมในส่วนของการแต่งกายอย่างเงี้ยแหวนใส่มาอย่างเงี้ยดูแหวนดิ
เตรียมของการแต่งกายเตรียมรองเท้าคู่ไหน
อันนี้น้อยอันนี้น้อยนะแหวนเนี่ย
พี่ต้องคิดแล้วว่าพี่จะต้องใส่อะไรเนี่ยตั้งแต่เดือนล่วงหน้าเดือนหนึ่งคิดเลยว่าจะใส่อะไร
รองเท้าไหนไม่เก็บกลิ่นซ้อมได้แล้วไม่เก็บกลิ่น
ถามว่าปองเนี่ยได้ออกทุกซีนหรือว่าจะได้ร้องเยอะแค่ไหนปองบอกว่าร้องเท่าไหร่ก็ได้แต่ขอให้ปองได้ออกไปเดินโชว์ชุดของปอง ไม่ว่าจะเป็นซีน
และรองเท้า
ซีนนี้ซีนนี้แจ็คร้องเดี่ยวปองจะเดินผ่านเข้ามาข้างหลังพร้อมกับชุดกุยไกล
หรือไม่ก็ขอถ่าย วี ที อาร์ เยอะๆ เพราะว่าแบบเปลี่ยนชุดตลอดอะไรเงี้ยขอบคุณนะพี่โจ
แต่ว่าสวยสวยงามสวยงามปองแต่งอะไรก็สวยใช่ไหมครับบอกตรงนะฮะสุดๆจริงนี่ดูรองเท้า กับกระโปรงยาวอย่างนี้ดูมีดีไซน์หมวกแหวน
และนี่หมวกลายจุด
ทุกอย่าง
มากับแหวนหน้าหมี
แหวนหน้าหมีผมชอบแหวนหน้าหมีมากครับ
แหวนหน้านกฮูก
หน้าหมี
ว่าหมาป้า
เดี๋ยวไปคุยหลังเวที
เตรียมตัวยังไงเพิ่มเติมครับ
เตรียมตัวค่ะก็ร้องเพลงที่ที่เราเลือก เตรียมตัวเตรียมเตรียมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงแล้วก็พร้อมที่จะซ้อมกับทุกๆคน สิบสอง คน
เหมือนกันคือปกติเรื่องเตรียมเพลงมันก็ต้องเตรียมกันอยู่แล้วนี่คือเราก็เตรียมเรื่องของสภาพจิตใจเราคือเหมือนแบบเตรียมความสุขไปไปพร้อมกันไประเบิดวันนั้นเลย
เพราะว่ามันเป็นคอนเสิร์ตที่เรียกว่าถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนคลับของ เอ เอฟ ซี เนี่ยรอรอมานานมากๆแล้วหลังจากที่ห่างหายกันมากี่ปี
สี่
ปี
สี่ปีเลย
นี่คือนี่คือรวมรวมกัน สิบสอง คนครั้งแรกหลังจากที่ออกจากบ้านเลยป่ะคะหลังจากที่คอนเสิร์ตใหญ่ออกจากบ้านคืออันนี้คือรวม สิบสอง คนเต็มรูปแบบ
ถ้าไม่นับแบบ
ไม่นับย่อยนะ
มินิคอนหรือแบบอะไรอย่างละครเวทีโตโต้ซังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าครั้งนี้เป็นคอนเสิร์ตใหญ่รวมรุ่นครั้งแรกที่แบบเต็มรูปแบบ
เอาตอนนี้ยังมีอีกหนึ่งคำถามสำหรับเบรกนี้
ใช่ อีกหนึ่งขั้นตอนของการเตรียมคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็คือการถ่ายสปอตกับโปสเตอร์ วันนั้นนี่มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ด้วยทั้ง สิบสอง คน แต่ว่ารู้สึกจะไม่เจอไม่เจอมิว ไม่เจอมิวเป็นยังไงกันบ้างคะวันนั้นโอ้โหคนเยอะวุ่นวายเชียว
บรรยากาศวันนั้นก็คือเราก็ได้เจอกันอย่างเป็นทางการนะคะ ถึงแม้จะขาดน้องมิวไปแต่ว่าก็ทุกคนแบบสนุกสนานเพราะว่ามันเหมือนตื่นเต้นอะที่นานๆทีเราจะได้มีคอนเสิร์ตใหญ่แล้วก็มารวมตัวกันแบบนี้
ก็มีเรื่องสนุกสนานเมาเฮฮาไปตามภาษาคนไม่ได้เจอกันนานอะไรอย่างเงี้ยแค่รู้สึกเหมือนแค่เบื้องหลังเราไปทำงานร่วมกันเนี่ยมันก็ได้คุยกันเรื่องคอนเซ็ปต์เรื่องเพลงเรื่องบ้าบอออกนอกสาระอะไรเงี้ยสรุปก็คือมันทำให้คิดถึงกันแล้วก็ดีขึ้น
แต่ว่าแต่ว่าสปอตอ่ะมันสนุกตรงที่ว่าเขาจะมีแบบให้เราพูดถึงผลงานเก่าๆ เราก็จะไปโจมตีกับอัลบั้ม Extreme Army กับทุกคนค่ะ จนออกมาเป็นสปอต วี ที อาร์ ที่ไปติดตามดูแล้วกันรับรอง
สุดยอด
ขำเลยอ่ะ
คือ คือไม่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่จะบอกว่าไม่ชอบหรือว่าไม่ภูมิใจอะไรกับอัลบั้มนั้น แต่ว่าแค่ใส่ชุดนั้นไปไหนไม่ได้แค่นั้นเอง
ไม่มันเป็นเหมือน
มันเป็นชุดเกราะแหละมันเป็นชุดเกราะ
ยุคยุคนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพูดกันแบบเต็มๆดีกว่าว่าเฮ้ยคิดถึงอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ต้นถามว่าฮะยังไม่ช่วงไหนเลย
ผมรีบผมรีบ
โอ้ยขาสั่นขาสั่นงั้นเดี๋ยวตอนนี้รีบไปพักกันดีกว่า
พักกันดีกว่า
กลับมาช่วงหน้าค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ก็ยังอยู่กับ หก คนเหมือนเดิม คราวนี้มีคำถามที่อยากจะรู้มากๆ อีกหนึ่งคำถาม มีกัน สิบสอง คนถูกไหมครบคู่พอดี
ครับ
อืม
ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนเนี่ยมีใครอยากจะแบบว่าไปแบบว่า battle กับใครไหมอยากจะร้องคู่กับใครไหมหรือใครที่เคยร้องคู่ด้วยกันเบื่ออยากจะเปลี่ยนคู่อะไรยังไงกันบ้างไหมถามใครดีคะมิวสิกแล้วกัน
ผมอะครับ
ใช่ค่ะ
อยากคู่กับใครเหรอครับ ก็เอาเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ร่วมงานแล้วก็ไม่ค่อยได้คู่กันในคอนเสิร์ตตอน เอ เอฟ สี่ ดีกว่าอย่างเช่นพี่ปองเนี่ยครับก็อย่างผมก็ไม่เคยร้องเพลงคู่กันเลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็คือพี่เขาก็น่ารักด้วยนะครับชอบผู้หญิงใส่หมวกด้วยผมอะครับก็อย่างคู่กับพี่ปองเนี่ยก็คือเออก็น่าสนใจดีเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีครับผมฮะ
ไม่เคยได้มีโอกาสร้องคู่กันร่วมงานอะไรอย่างนี้กันจริงๆจังๆนะครับอ่ะพี่อิงพี่อิงมีเป็นพิเศษพิเศษไหมเออเนี่ย
ฮะ ครับ ครับผม
พิเศษ
แบบอยากจะ
อยากกู้โจ
โอ้ เรียกว่าเล่น
อย่าเลยพี่หญิง
ฮะ
เล่น
เปลืองไฟ
ไม่คือพี่หวังผลว่าเออเขาจัดแสงมากๆพี่จะได้ดูขาวขึ้นไง
อ๋อแต่คือไม่
เออ
โอ้
ได้ไปห่วงเขาเลย
ไม่
อ่า
อ่า
อ่าอ่า
ห่วงภาพตัวเอง
อ่ะอ่ะไงพี่อ่ะ
อ่าพอพอใจกันหรือยังพอใจกันหรือยัง
พอจะเอาไปต้นดีกว่า
อ่าอ่าไป อ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
ผมพูดได้หมดทุกคนนะครับ
ได้หมดสบายๆอยู่แล้วต้องถามถึงความรู้สึกของ
อ่า
ทุกๆคนตอบรวมๆแล้วกันนะฮะว่ารู้สึกยังไงบ้างกับที่ เกิดคอนเสิร์ตขึ้นครั้งนี้เพราะว่า เหล่าบรรดาแฟนคลับของพวกคุณทุกๆคนเนี่ย เรียกร้องกันมา
อืม
หนาหูมากๆแน่นมากๆว่าแบบยังเหนียวแน่นกันอยู่ยังอยากจะเห็นคุณทั้งสิบสองคนกลับมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งรู้สึกยังไงกันบ้าง
ค่ะ
ขนลุก
ครับ
จริง เพราะว่ารู้สึกแบบ คือตอนแรกไม่คิดว่ากระแสมันจะสามารถเรียกแฟนคลับกลับมาได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเหมือนทุกคนก็แบบพูดว่าเอออยากให้มีอยากให้มีพอสุดท้ายวันหนึ่งมันมีขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราทุกคนก็กลับมารวมตัวเพื่อให้กำลังใจพวกเราจริงๆเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันตื่นเต้นแล้วก็ดีใจด้วย แล้วก็รู้สึกแบบ รู้สึกมันขลังๆอ่ะเออสำหรับแฟนคลับอะไรเงี้ยที่เขาแบบเหนียวแน่นกับพวกเราทั้งสิบสองคนเงี้ยค่ะ
แล้วคิดคิดหรือเปล่าว่าเพราะอะไรนะทำไมเขาถึงเหนียวแน่นอยู่กับเราแบบนี้ยังรักเราอยู่แบบนี้ยังต้องการที่จะดูอ่าคอนเสิร์ตดีๆความสุขดีๆที่พวกคุณกำลังจะมอบให้ คิดว่าเพราะอะไร
มันช่วงเวลาที่เขาติดตามเราเนี่ยบางคนอาจจะติดตามของเรามาตั้งแต่ช่วงออดิชั่นเลยเพราะรุ่นนั้นคือมันเหมือนแบบได้ผ่านกระบวนการอะไรต่างๆคือแบบเราก็ผ่านเรื่องราวกันมาเยอะ
อืม
แต่อยู่ในบ้านก็เหมือนช่วงเวลามันทำให้เราผูกพันกันมากอ่ะบางทีอาจจะไม่รู้จักกันบางทีผมออกจากบ้านใหม่ๆผมยังตกใจว่าเฮ้ยเขาแบบเฮ้ยซี้กับเราขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเขาเหมือนแบบพูดกับเราเหมือนเขารู้จักเรามามา
อืม
มานานแล้วอะไรเงี้ยจนจนถึงวันนี้ผมก็ยังรู้สึกอย่างนั้นอยู่ความความทรงจำหลายๆอย่างมันมันก็อยากจะให้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งเหมือน
เป็นเหมือนแบบความผูกพันด้วยอะค่ะอืม
ใช่ มันก็เลยแบบต่อให้มันจะ เอ เอฟ รุ่นไหนรุ่นไหนก็ตามมันก็ยังแต่ เอ เอฟ สี่ มันก็ยังมีคนที่อ่ะติดตามเราแล้วก็ยังคงผูกพันกับเราอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย
อืมอันนี้คือใน part ของแฟนคลับที่มีต่อต่อ
อ่า
เอ เอฟ สี่ แล้ว เอ เอฟ สี่ เอง ในฐานะที่เราเป็น เอ เอฟ สี่ เองรู้สึกว่าอะไร ที่ทำให้เรารู้สึกประทับใจในรุ่นของเรา
อย่างหนึ่งที่อยากจะบอกว่าพอเป็น เอ เอฟ ไปแล้วเนี่ยรับรองทุกคนต้องโดนถามมาคนที่สนิทกับเราหรือญาติพี่น้องถามว่าเอ้ยมันมีสคริปต์ไหมหรือเออเขาสั่งให้เราทำอย่างนั้นอย่างนี้ไหมจริงๆแล้วเราเกลียด
เออ
คนนี้เป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใครเรารักใครพิเศษหรือเปล่า อันนั้นเขาคบกับคนนี้เขาตีกับคนนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยคืออยากจะบอกว่าทุกเรื่องทุกราวที่มันเป็น เอ เอฟ เราพูดถึง เอ เอฟ สี่ ละกัน
อ่า
มันเป็นความจริงเรารักกันเราเจอกันเราคุยกันอย่างเงี้ยคือมันเป็นสิ่งที่จริง
อืม
แล้วก็นี่คือสิ่งที่ประทับใจหญิงมากก็คือยังไงก็เออเป็นพี่น้องกันอ่ะเราสนุกเรารักกันจริงๆแต่ก่อนเราอยู่ในบ้านเราเป็นยังไงเราเจอกันกอดกันหรือว่าเล่นกันสวนเสเฮฮาเราก็ยังเป็นอย่างนั้นจนปัจจุบันนี้
ใช่คือบางคนอาจจะคิดว่ามีคนถามผมเยอะมากนะออกจากบ้านบางคนที่ถูกโหวตออกไปอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในบ้านต่อคือแบบต้องร้องไห้กันทำไมคือแบบสร้างซีหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือผมบอกว่าเขาไม่มาเป็นเราอ่ะเราไม่รู้หรอกนะก็คือเหมือนแบบเรารู้กันในใจนะรู้กันในใจ
นี่
ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
สุดท้ายแล้วครับ
ค่ะ
มันต้องฝากแล้วล่ะกับ
แน่นอน
อ่าฝาก
การขายของใครที่สนใจซื้อบัตรอะไรยังไงได้ที่ไหนจัดเลย
ค่ะก็สำหรับใครที่อยากจะมาชมคอนเสิร์ตของเรานะคะ ก็เข้ามาได้นะคะที่เว็บไซต์ วี ขีด booking ดอท คอม นะคะ หรือว่าโทรที่ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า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 
เก้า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 
กดสี่ นะคะสำหรับคอนเสิร์ตก็จะเล่นวันที่ สิบกรกฎาคมค่ะ
กรกฎาคม
ประตูนะคะจะเปิดเข้าเวลา สิบแปดนาฬิกา แต่ว่าคอนเสิร์ตจะเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ ที่อาคารกีฬาเวสสอง สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงค่ะ
ปลูกปัญญาจริง
ปลูกปัญญาเนี่ยจะบอกจริงว่ารีบหน่อยเพราะว่าบัตรตอนนี้จะหมดแล้วนะครับได้ข่าวว่าจะหมดแล้ว
ใช่ใช่
อยากให้ไปดูกันนะคะกรุงศรี
นะ ไม่อยากให้พลาดกัน
วันนี้สนุกสนานมากขอบคุณสำหรับทั้งหกคนด้วยนะครับขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
มากค่ะ
ครับ
ยังไงมีข้อคอมเมนต์ติชมก็เข้ามาได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โอโซนนิ่งเฟรช ค่ะ
แล้ววันนี้พิเศษนะครับขอบคุณสำหรับสถานที่ด้วยสยาม Discovery ครับวันนี้เราทั้งแปดคนคงจะต้องลากันไปแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ว่ายังไงไม่ว่ายังไงมันจะเกิดอะไร ความรักของเราไม่เปลี่ยนไปไม่ว่ายังไง จะทะเลาะกันรุนแรงสักเท่าไร ก็ยังรักกันมากเท่า นั้น